สวัสดีครับพบกับ EP แรกนะฮะ ลองปลูกดูนะฮะหางกระลอกพันธุ์ไทย 30 เดือน 1 ปี 65 นะฮะ อันนี้ นี่นะฮะ ปลูกอย่างนี้เลย บ้านๆอย่างนี้เลยนะฮะ ลองดู เมล็ดพันธุ์เราเยอะ เราลองดูได้ นี่นะฮะ ลองโฟกัสดูเห็นไหม เขียวๆเล็กๆกำลังขึ้นมา น้องกำลังขึ้นมา ตัวนี้ยังนะฮะ ลองดูก่อนนะฮะ 3 ต้น เทปวันที่ 31 นะฮะ วันที่ 31 มกราคม 2565 วันนี้ แต่เราเริ่มปลูกแต่เมื่อวานแหละ เพิ่งคิดได้อยากทำคอนเทนต์ดู ว่ากี่วันถึงจะได้เก็บเกี่ยวหรือว่าทำไฟแบบนี้ดีไหม หรือไม่ดี แล้วเราจะค่อยๆขยับขยายนะ ตอนนี้ไม่มีตังค์ค่อยลงทุนไปนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกๆท่านด้วยนะครับ สายเขียวทุกคนลองดูฮะ ผมก็ลองปลูกดูเหมือนกัน ก็ประมาณ 120 วันก็ก่อนครม.เขาจะบังคับใช้ 120 วันใช่ไหม เราก็โอเค พร้อมขายพอดี พร้อมจำหน่ายและพร้อมเสรีพอดีฮะ โอเคนะฮะ ตัวนี้โผล่มาแล้ว โอเคครับ เขียนวันที่ไว้ตลอดนะครับ โอเค สวัสดีครับ